อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม ขนมเปี๊ยะแม่บุญมี ขนมเปี๊ยะชื่อดังของบางคล้านะครับ เขาบอกว่าที่เนี้ยเป็นแหล่งผลิตขนมเปี๊ยะที่อร่อยที่สุด ของแปดริ้ว แต่ผมเดินอยู่เหนื่อยแล้วครับอ้อ นี่แหละครับป้าย ขนมเปี๊ยะบางคล้าแม่บุญมี ท่านผู้ชมครับผมว่านี่แหละครับโรงงานผลิตขนมเปี๊ยะ ชื่อดังของบางคล้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ว่าเขา ผลิตขั้นตอนการผลิตเป็นยังไงครับเชิญครับ ขอโทษครับ คุณบุญมีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่อยู่ในกล่องนี่นะแม่บุญมีขนมเปี๊ยะนมสด นี่เป็นชื่อ พี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของขนม
เปี๊ยะแม่บุญมี
แม่บุญมีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหมูสวัสดีค่ะค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
นะเมื่อกี้ได้เดิน มาแล้วก็ทานขนมมาด้วย
ค่ะ ว้าวเลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
นะครับแต่ทีนี้อยากจะรู้ว่า ขั้นตอนการผลิตขนมเปี๊ยะกว่าจะได้รสชาติอร่อยแบบนี้
ค่ะ
สีสันสวยงามแบบนี้ เขามีกระบวนการผลิตกันยังไง
อ๋อค่ะเดี๋ยวไปชมกันได้นะคะ
ได้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปชม
ได้
น้าหมูใส่หมวกก่อน
เอ้าเลยฮะ
ค่ะเพื่อความสะอาดปลอดภัยของการทำอาหาร
อ๋อเพื่อความสะอาดปลอดภัยของกระบวนการผลิตนะอ๋อ ต้องใส่หมวก เท่ไปอีกแบบนะครับ ครับท่านผู้ชมครับช่วงรวยด้วยมือวันนี้ เราไปดูกระบวนการผลิตขนมเปี๊ยะนมสดแม่บุญมีกันครับ ว่าเขามีขั้นตอนการผลิตยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ครับ
ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทำขนม้
โอ มีป้ายบอกนะล้างมือให้สะอาดก่อนทำขนม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ล้างมือก่อน
โอเค คือก่อนทำขนมทุกครั้งนี่
ต้องล้างมือ
พนักงานทุกคนต้องล้างมือทำความสะอาดนะใส่ชุดเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 เช็ดมือได้เลย
ดีครับ มันต้องได้มาตรฐานนะ
ใช่ค่ะของเราเป็นโรงงาน GMP ค่ะ
GMP
มาตรฐาน GMP กระทรวงสาธารณสุข
ครับ โอ้โหนี่ กระบวนการผลิตอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
กวนไส้ค่ะ
อ๋อเริ่มจากตรงไหน
ค่ะ นึ่งถั่วนึ่งถั่ว
นี่คือการนึ่งถั่วใช่ไหม
ค่ะค่ะนึ่งถั่วแล้วก็เอามากวน
อ๋อ มากวน
กับน้ำตาลนะคะค่ะแล้วก็กวน
นี่โอ้นึ่งถั่วแล้วก็มา
ค่ะ
เป็นก้อนๆอ่ะนะ
มากวน กวนแต่เฉพาะอันนี้เนี่ยเป็นไส้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ อ๋อเป็นไส้อยู่ในขนมเปี๊ยะนะ
ค่ะไส้มะม่วง ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นไส้มะม่วงที่เรากวนอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปใส่แป้งนมสด
เนี่ยนะอ๋อ
ค่ะชิมได้นะคะ
รสชาติมะม่วงกวนเนี่ยนะ
อร่อยไหมคะ ไส้มะม่วงค่ะ
นี่ใช่มะม่วง
ค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นไส้ถั่วแล้วก็ที่คุณชิมเมื่อกี้ที่อร่อยคือเอาไส้ถั่วนี้ไปใส่ไข่เค็ม
เป็นไส้ถั่ว
จะเป็นไส้ถั่วไข่เค็ม
อ๋อ
ไส้ถั่วไข่เค็ม
หลังจากตรงนี้แล้วไปตรงไหน
ค่ะก็จะมานวดแป้งแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราเปิดนวดแป้ง อ๋อนี่วิธีการนวดแป้ง เราใช้เวลานวดนานไหม
ไม่ค่ะพอเข้ากัน เนี่ยค่ะ
ก็เป็นแบบนี้
แป้งที่นวดได้แล้วเป็นแบบนี้
แล้วก็จะ
แล้วก็เอามาตัดแบ่ง
ตัดแบ่ง
ตามที่ต้องการเพื่อจะไปห่อไส้
อ๋อ
ค่ะไปห่อไส้แล้วก็
ตัดเสร็จก็จะมีแผนกคลิง ห่อ
ห่อแล้วก็ปั้นให้กลม
อ๋อไส้เมื่อกี้ที่เป็นมะขามก็คือเนื้อที่เป็นมะม่วงก็คือเนี่ยนะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ไส้ถั่วไข่เค็ม
อ๋อไส้ถั่วอ๋อ
ที่คุณหมูทานเนี่ยหมูทาน
สีนี่เป็นสีไส้อะไร
ไส้ไข่เค็ม
ไส้ไข่เค็มเป็นสีแดง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไส้ อื่น
ถ้าเป็นไส้อื่นก็จะมีสีอื่น
สีอื่นก็แล้วแต่ใช่ไหมเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะอ๋อครับขอแต้มหน่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ผมแต้มกับโน้นไม่ใช่แต้มพี่นะ แต้มไหน
ตั้งไม้แบบนี้นะคะตั้งไม้ตรงๆแบบ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับหลังจากแต้มสีเสร็จแล้ว เดี๋ยว เข้าไปสู่ในห้องอบเดี๋ยวตามผมไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ใน ห้องเตาอบใช่ไหมครับพี่
ค่ะค่ะ ห้องอบขนม
หลังจากปั้นเสร็จแล้วเป็นรูปแบบนี้นะ
ค่ะค่ะ
นี่นะครับแล้วหลังจากนี้เอาไป
เอานำไปอบ
นำไปอบ
นี่ค่ะเข้าไปนี่
โอ้โห อบตู้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
เข้าไป ค่ะเอาเข้าแบบนี้
อ๋อนี่คืออบเสร็จแล้วเหรอ
ร้อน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 ้อันนี้ร้อน
โอ ร้อนเว้ย
<laughs> อันนี้อบออกมาแล้ว ค่ะก็พักไว้ให้เย็น
นี่คือพร้อมรับประทานได้
ลองชิมดูค่ะ
และนี่ที่อบเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ร้อน ร้อนมาก ร้อนมากครับ แต่ต้องตั้งให้เย็นก่อน
ใช่ค่ะ เย็นเสร็จแล้วถึงจะนำมาแพ็ค
นำไป packing
ได้เลย
อ๋อเราต้องใช้ ตั้งไว้นานเนี่ยกว่าจะเย็นเนี่ยนานไหมพี่
ไม่นานละค่ะประมาณสัก20 นาทีก็เย็นเรียบร้อยแล้ว
สัก 20 นาทีก็เย็นตรงนี้นะ
ค่ะ แล้วก็นำมา
แล้ว
บรรจุ
มาบรรจุภัณฑ์
ค่ะบรรจุ
เดี๋ยวเราไปดูในห้องบรรจุภัณฑ์ก็มีวิธีการบรรจุเป็นยังไงครับ ปล่อยแล้ว อ๋อเอาเลยฮะอ๋อเสร็จแล้ว มานี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมฝีมือผม ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการ packing ใส่กล่องของขนมเปี๊ยะนะครับ เรา หลังจากได้ที่ เราซีลเรียบร้อยแล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็
นำมาใส่กล่องค่ะก็ประเภทอันนี้ไส้รวม3รส
นำใส่กล่อง ยังไงฮะอ๋อ สามรส
นะคะก็ของอันนี้นะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็พับอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็พับ
อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็เอาน้ำนี้ใส่
ก็ใส่กล่องเลย
ค่ะ ค่ะ พับไปอย่างนี้
ปิด ก็ปิดธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะค่ะอย่างนี้นะคะ
อันนี้มันรถอะไรอันนี้มันเป็นสามรส
อันนี้3 รส3รส
สามรสรถอะไรบ้างรถบรรทุกรถสามล้อไม่ใช่นะ
ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้เป็นไส้ถั่วเขียวถั่วแดง
อ๋อตัวเขียวตัวแดง
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนอ๋อสามรสเป็นผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เหมือนกันเนอะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรสยอดนิยมขายดีที่สุดเนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้คุณไปชิมที่หน้าเตา
ไส้ถั่วไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ฐานเรือไม่ชอบเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ไส้ถั่วไข่เค็ม
<laughs> ค่ะได้เลยค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีใช่ไหมของร้านเนี่ยนะอ๋อก็ใส่กันเหมือนกันเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ นี่ค่ะใส่เนี่ย
วันหนึ่ง
ค่ะ
เยอะไหมเนี่ย
ก็ผลิตหลายพันกล่องค่ะต่อวันค่ะเพราะตอนนี้
หลายพันกล่อง ส่วนใหญ่ทำยังไงฮะทำเป็นออเดอร์เขาสั่งออกมาหรือว่าขายทั่วๆไป
ค่ะค่ะเพราะว่าจะมีคือว่าวันจันทร์ส่งที่ไหนอังคารเข้าเดอะมอลล์เข้าอีออน
ครับ อืม
วันพุธไปท็อป
ครับ
วันพฤหัสไปมอเตอร์เวย์
อืม
ขนมเราจะทำใหม่ๆสดทุกวันแล้วก็เวียนกันไปว่าใช่ค่ะต่อวันค่ะตอนนี้ก็ทางกลุ่มก็ได้มีโอกาสเข้าไปขายในห้างนะคะก็ตอบรับดีมาก
วันต่อวัน แล้ว ครับ
ค่ะ
แล้วกล่องนี่เราขายกล่องเท่าไหร่เนี่ย
กล่อง35 บาทค่ะ
กล่อง35 บาท
ค่ะ
มีอยู่9ลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่า3 กล่อง100
3 กล่อง 100ค่ะค่ะก็
อ๋อนี่เป็น
ลดให้ค่ะลดพิเศษค่ะลดให้
รถง่ายใช่ไหมฮะ คือจะเอา สาย ไส้ไหนก็ได้3 กล่อง
ได้ค่ะค่ะ
100
ถ้าคิดไม่ออกก็ไส้นี้
ใช่เลยฮะ
คืออันนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะนมสด
ขนมเปี๊ยะอ๋อ
9 รส9มงคล
9รส9 มงคล
ใน 9ก้อนเนี่ยมี9ไส้เพราะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกจะทานไส้อะไรดีก็นำกล่องเนี้ยซื้ออย่างนี้ไป
อย่างนี้เลย
มี9ไส้
9ไส้เลยนะอ๋อ
ค่ะค่ะอันนี้นะคะ 9ไส้อันนั้นถ้าชอบไข่เค็มก็คืออันนี้
ครับอันนี้คือเค็มเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ในบรรดาพวกผลิตภัณฑ์ไส้ต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะมีไข่เค็มจะรสชวนทาน
เอ๊ะ ขนมเปี๊ยะแม่บุญเนี่ยชื่อดัง มานานแล้วนะ
ค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็30 ปีแล้วค่ะ
ทำอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะแต่ว่าเรามีโอกาสตอนที่รัฐบาลมาสนับสนุนในเรื่องของโอท็อปการคัดสรรเนี่ยค่ะทำให้ขนมเราเนี่ยได้รับชื่อในการคัดสรรเป็นโอท็อป5ดาว
ครับ โอ้นี่ได้5 ดาวด้วย
ก็เลย 5ดาวค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีช่องทางการตลาดโดยผ่านทางรัฐบาล
ครับ
พาไปออกงานพาไปขายที่เมืองทอง
อืม
งานโอท็อปมิดเยียอย่างนี้เป็นต้นก็ทำให้ผู้บริโภคได้มาซื้อ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็บอกต่อว่าอร่อยก็เลยเป็นที่มาที่เราได้มีโอกาสเข้าไปจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า
อืม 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 ผมชักจะสนใจแล้วครับ ทำไมคิดจะมาทำขนมเปี๊ยะแต่ก่อนพี่ทำอะไร
เมื่อก่อนทำงานธนาคาร
ทำแบงค์
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขนมเนี่ย
ก็ แรงงานที่ฉะเชิงเทราที่อำเภอบางคล้าที่อยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านส่วนหนึ่งกับเด็กๆอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็ทำให้เรามองเห็นว่าถ้าเราทำงานแบงก์อย่างเดียวก็คือเราก็ได้รับประโยชน์คนเดียว
ครับ
แต่ถ้าเราคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้แรงงานในท้องถิ่นมามีงานทำเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นประโยชน์ในส่วนรวม
อื
ค่ะก็เลยทุกวันนี้เนี่ย
ม
ของเราจะเป็นแรงงานของกลุ่มแม่บ้านกับอีกส่วนหนึ่งเด็กนักเรียนเสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
ปิดเทอม
อืม
ก็จะมาทำงาน
มา ช่วยกันทำที่นี่
ใช่ค่ะเราก็ให้ค่าแรงเด็กๆใช่ค่ะใช่ค่ะบางคนก็ตามยายมาตามพ่อตามแม่มาก็
อ๋อเด็กก็มีรายได้ก็ด้วยโอ้ไม่ต้อง อืม
มาทำ
ผมเห็นมีแรงงานเด็กด้วย
เด็กมากๆเลยเพราะตามยายมา
เออ 4-5 ขวบเองนะมาช่วยโอ้น่ารักดีเออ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 แล้วตลาดเป็นไงตลาด
ค่ะค่ะ ค่ะ ตลาดก็ดีค่ะเพราะว่าเราต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ความใหม่สดแล้วก็ราคาพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าซื้อไปทานแล้วอร่อย
อืม อืม ครับ ครับ
ก็บอกต่อก็ตามหา
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วเราก็มีช่องทางการตลาดที่ซื้อง่ายก็คือว่านอกจากคุณจะมาซื้อที่ฉะเชิงเทราแล้ว
ครับ
ตลาดน้ำบางคล้าแล้ว
อืม
คุณสามารถซื้อได้ตามร้านของฝาก
ครับ
สองฝั่งมอเตอร์เวย์อย่างนี้เป็นต้นกับในห้างสรรพสินค้า
อืมอืม มีใช่ไหม
เดอะมอลล์
กรุงเทพ
ค่ะอีออนแม็กวาลู
อืม มีหมด
ท็อปค่ะมีค่ะ
อืมอืมแต่ว่าถ้าอยากจะติดต่อโทรสั่งเนี่ย
อ๋อได้ค่ะก็ติดต่อได้ที่คุณบุญมีศรีสุขนะคะ
ครับ อ่า
เบอร์โทรศัพท์ 081-928-8216 นะคะ 24 ชั่วโมงค่ะสายด่วน
อืม บริการส่ง
ได้ค่ะ
ถึงที่
ค่ะบางท่านก็ให้ส่งทางไปรษณีย์ไปค่ะบางท่านอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ยินดีหมดละค่ะ
อืม ครับอืม ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ขนมเปี๊ยะแม่บุญมีขนม พื้นเมืองที่ชื่อขึ้นชื่อของบางคล้าและของแปดริ้วนะครับ ที่ดู สวยงามแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ทำยากครับทำง่ายครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยรวยอย่างพี่บุญมีเนี่ยนะฮะ
<laughs>
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญมีนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็พาเดินชมกระบวนการผลิตอย่างน้อยเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจหลังจากได้เห็นกระบวนการผลิต
ค่ะ
ว่ามีที่มาที่ไปยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับช่วงรวยด้วยมือวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วแต่อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ ในทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นทางรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์ KOM CHAD LUEK วันนี้ผม พี่บุญมี และทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ๊ะมันมีอยู่หลายไส้นะครับ
ค่ะ
พี่บุญแต่ว่าผมชอบไส้หนึ่ง เป็นไส้มะม่วงครับพี่
อ๋อค่ะ
โอ้โหผมว่ามันแปลกดีนะ
ค่ะไส้มะม่วงน้ำมะไม้สีทองเนื่องจากบางคล้าเราเนี่ยเป็นถิ่นที่ปลูกมะม่วงอร่อยที่สุดในโลก
อืม ครับ
และเราก็นำมะม่วงที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนำมาเพิ่มมูลค่าต่อยอดทำเป็นไส้ขนม
โอ้โหขนมเปี๊ยะก็เป็นรูปมะม่วงด้วย
ใช่ค่ะแล้วปั้นไปรูปมะม่วงเลย
โอ้ที่เดียวในโลกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแห่งเดียว ค่ะ
แล้วก็ กล่องหนึ่ง10 อัน
ค่ะ 55 บาท
กล่อง 55 บาทโอ้โหเยี่ยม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 
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันได้ กินทั้งขนมเปี๊ยะกินทั้งมะม่วง
ค่ะ
ทูอินวันเลยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
อืม